แดดดีเลยฟ้าเปิดเพิ่งได้มาก็ขออนุญาตถ่ายเลยนะเราจะให้ชมรถก่อนนะครับว่าสภาพเป็นยังไงรถเพิ่งมางบ 200,000 บาท จะซื้อรถอะไรดี Chevrolet Spin 7 ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ LTZ ท็อปของเขานั่นแหละ ดาวสักนิดนึงนะครับสำหรับแบรนด์ Chevrolet ผ่อนเดือนประมาณสัก 4,000 ถ้างบ budget ราคาเข้าล็อกนะครับก็ไปต่อกัน วันนี้นะครับก็มาในรีวิวนะครับรถยนต์นะครับเพิ่งได้มาก็ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขั้นตอนการทำขั้นตอนต่อไปเราก็มีกระบวนการของมันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ แถมเรื่องของการสปาภายใน ฆ่าเชื้อโรคอบโอโซน cleaning นะครับแล้วก็ขัดสีเคลือบแก้วให้ลูกค้าเดี๋ยวทำให้นะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะให้ชมรถก่อนนะครับว่าสภาพเป็นยังไงรถเพิ่งมานะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่กำลังมี budget อยู่ประมาณสักงบ 200,000 บาท จะซื้อรถอะไรดีนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้แล้วกันนะครับผมเป็น Chevrolet Spin นะครับเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับแล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น LTZ ก็คือเป็นรุ่นท็อปของเขานั่นแหละราคาถ้างบของท่านอยู่ที่ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับคันนี้ 199,000 บาท นะครับผมแล้วก็เราต้องใช้เงินดาวน์สักนิดนึงนะครับสำหรับแบรนด์ Chevrolet นะครับแล้วผ่อนมันจะผ่อนเดือนประมาณสัก 4,000 4,100 หรือประมาณนี้นะครับถ้างบ budget ราคาทุกอย่าง เข้าล็อกนะครับก็ไปต่อกันนะครับผมอ่ะสำหรับคันนี้เป็น Chevrolet Spin เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับสภาพสีโดยรวมภายนอกนะครับ ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยถามว่ารถเดิมเดิมๆเลยไหมรถเดิมๆไม่มีชนหนักนะครับแต่สีเนี่ยเก็บงานมาให้หมดแล้วนะครับคือมันมีร่องรอยการทำสีลูกค้าก็ทำสีใหม่มารอบคันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสีเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่ กำลังหาอยู่นะครับสีคันนี้ต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ไปก็เติมน้ำมันใช้ได้เลยพาท่านผู้ชมชมให้รอบคันเลยครับ สำหรับด้านบนนะครับก็จะเป็นราวหลังคา นะครับที่เจ้าของท่านเดิมใส่มานะครับสำหรับท่านใดที่ไปกัน7ที่นั่งและมีการขนสัมภาระด้วยก็สามารถซื้อแหลกหลังคา ที่เป็นตะแกรงมาวางบนนี้ได้เลยนะครับคานมีให้แล้วนะครับแล้วก็ ยางดูมาดูกันหน่อยดีกว่ามาเช็คกันสักนิดนึงว่าสภาพยางเป็นอย่างไรนะครับยางนะครับที่เขาใส่อยู่ตอนนี้นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นเบอร์ 195 65 15นะครับเป็นสเปคตรงรุ่นของเขานะครับแล้วก็ปียางเนี่ยปี 2020 นะครับวันนี้ปี 2022 นะครับก็ใช้ได้อีกนะครับยางมันอายุประมาณ 4-5 ปีครับนี่นะครับล้อนะครับมันก็จะมีรอยเบียดอยู่นะครับ เผื่อบางทีตากล้องถ่ายไปแล้วไม่เห็นนะครับล้อหน้าซ้ายนะครับจะมีรอยอยู่นิดหนึ่งนะครับล้ออื่นล่ะเป็นไงบ้างมีรอยอยู่นิดนึงนะครับให้ดูก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับรถที่ผ่านการใช้งานมาครับมีบ้าง แต่ล้อนี้ก็นิดๆหน่อยๆครับแต่ก็มีเป็นรอยเยอะหน่อยก็ล้อหน้าซ้ายนะครับประมาณนี้ ภายนอกมันเป็นรถที่เรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับก็มาดูภายในกันภายในนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถเจ้าของท่านเดิมเปลี่ยนทำการเปลี่ยนเบาะมาหนังมาให้นะครับเพราะเดิมเป็นสเปคเบาะผ้านะครับในรุ่นนี้นะครับก็เปลี่ยนมาให้แล้วต้องบอกว่า ดูดีเลยนะครับสวยๆเลยนะครับแผงประตูนี่ก็เลยมีการเล่นสีให้เป็น two-tone เรียบร้อยเลยนะครับเห็นแล้วโอ้สะอาดสะอ้านมากท่านใดที่กำลังหารถนะครับในงบ budget ที่เราบอกกันไว้นะครับว่าประมาณสัก199ไม่เกิน 200,000 บาทนะคันนี้เอาไว้เปรียบเทียบเป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งด้วย เบาะก็พับได้ กระดกได้แล้วก็เก็บของได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นหารถ ในงบ budget นี้แล้วอยากได้7ที่นั่งคันนี้นะครับลองดูแล้วรถคันนี้นะครับปี 2013 แต่ถ้าเกิด budget นี้เราได้พวกยี่ห้อตลาดสักนิดนึงก็จะได้ Toyota Wish อย่างนี้เป็นต้นนะครับปีก็อาจจะลึกกว่านี้สักหน่อยนะครับก็แล้วแต่ท่านชอบนะครับท่านดูแลรักษาต่อได้ในแบรนด์นี้มีอู่มีอะไรมีวิธีการซ่อมก็แนะนำนะนำเสนอเปรียบไว้เปรียบเทียบกันนะครับเป็นทางเลือกนะครับลองประกอบการตัดสินใจดูถ้าจะขนของก็ได้เลยนะครับเบาะหน้ามันก็พับไปได้ อ่ะประมาณนี้ เวลาที่เราจะเบาะหลังขึ้นนะครับมันจะมีเชือกดึงให้ตรงนี้ นะครับเราก็ดึง พับลง ถ้าจะเอาขึ้นก็ใช้นิ้วนะดึงสำหรับรถนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่ารถเนี่ยเราการันตีให้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูรถไม่เป็น นะครับเราก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราก็การันตีให้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูไม่เป็นนะพอเราการันตีให้ก็คือ รถคันนี้ที่ท่านกำลังจะซื้อจากเราไปเราการันตีให้ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีการตัดต่อนะครับหากพบเจอนะครับในรถคันนี้ที่ซื้อไปแล้วไม่เป็นไปตามที่ผมบอกนะครับก็ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านซื้อผมไปเลยนะครับเพื่อเป็นการการันตีให้สำหรับท่านที่ไม่ดูแล้วไม่เป็นนะครับแล้วก็ อยากได้ความมั่นใจนะครับเราการันตีให้พาไปชมห้องเครื่อง นะครับสำหรับห้องเครื่อง ครับสิ่งแรกที่เราจะต้องดูห้องเครื่องเลยก็คือดูเรื่องของโครงสร้างนะครับว่า มันเป็นโครงสร้างเดิมไหมอย่างกันนี้ก็อย่างที่เราการันตีไปนะครับว่ารถเป็นรถโครงสร้างเดิมเพราะอะไรดูจากน็อตนะครับฝักขาฝากระโปรงซ้ายขวาน่ะ เป็นน็อตเดิม ไม่มีการขยับหรือถอดนะครับตีนฝากระโปรงก็เป็นสีฝากระโปรงเดิม สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นะครับคันหน้า ทั้งด้านคันหน้านะครับแล้วก็นู่นโครงข้างในทั้งซ้ายและขวานะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย standard โรงงานเลยนะครับ เวลาเราดูก็จะดูประมาณนี้นะครับอย่างคันหน้าสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลย นะครับเห็นไหมแล้วก็นี่สติ๊กเกอร์มอกแล้วก็ plate number อยู่ ครบ นอกจากดู body แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือพวกเรื่องของ oil ต่างๆเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่ามันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไหมที่ขับไป oil มันแตกมันก็จะทำให้ต้องเสียตังค์ซ่อมนะครับโอเคในกระปุกเป็นคราบน้ำยาหล่อเย็นนะครับสีส้มนะ ขอพาไปดูข้างในเลขไมล์รถคันนี้ก็อยู่ที่ 51,688 กิโลเมตรพอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทดสอบก็คือยานแท่นเครื่องแท่นเกียร์นะครับอย่างคันนี้พอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บเรามือจับที่พวงมาลัยนะ อันนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันสถานอยู่นะครับอันนี้คอมเมนต์เลยนะครับอันนี้ก็คือยานแท่นเครื่องเนี่ยผมว่าอยู่ในสถานระดับที่มันอาจจะแข็งครับอ่ะต่อไปก็ทดสอบยานแท่นเกียร์ต่อ แล้วเราโซ่ใส่เกียร์นะ มันก็ปกตินะครับน่าจะเป็นที่ยานแท่นเครื่อง นะครับมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแท่นเกียร์น่ะ นิ่งนะครับแต่แท่นเครื่องมันอาจจะมีการสะท้านนะเราลองเปิดแอร์นิดนึง พอรุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยนะเห็นไหม เย็นทั่วคันแน่นอน นะครับก็ลองดูนะครับ คอมเมนต์นะครับก็จะมีเรื่องของยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ที่อาจจะต้องไปเช็คทั้งชุดเลยนั่นอาจจะส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟเลี้ยวไฟใหญ่ต่างๆมันจะเป็นปุ่มหมุนแบบนี้ นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ แบบนี้เลยนะครับไฟหน้ารถก็จะเปิดจากตรงนี้อันนี้ปิดนะครับไฟหรี่ ไฟหน้ารถจะเปิดอย่างนี้บางทีเราบิดที่ก้านไม่ได้นะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าอันนี้ก็ไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่อันนี้ก็จะเป็น dimmer หน้าจอกระจกมองข้างนะครับอันนี้นะครับซ้ายขวาเลนก็ปรับประมาณนี้นะ เก๊ะนะครับก็เรียบร้อยอยู่นะครับอยู่ในสภาพที่ไม่หักนะครับบางคันขามันหัก อันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้มันก็จะไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับหาไปขนเด็กส่งเด็กส่งไปโรงเรียน ขนของต่างๆก็เหมาะเลยนะครับ สำหรับนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจรถของเรานะครับจอดอยู่ที่ร้านนะครับร้านของเราชื่อ32 Auto Car นะครับแล้วก็อยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ซอย 39 นะครับหรือจุดใหญ่ๆก็สวนหลวงร9นะครับหรือถนนศรีนครินทร์ประเวศนี่เองนะครับอยู่พิกัดแถวนี้นะครับ ก็นะครับลองท่านผู้ชมท่านใดนะครับกำลังเลือกหารถอยู่นะครับลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจอีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าอยู่ใน budget ไหมแต่โอเครุ่นนี้ยี่ห้อนี้ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับมันต้องใช้เงินดาวน์นะครับถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่อยากใช้เงินดาวน์อาจจะต้องข้ามผ่านเลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ไปนะครับเพราะว่ามันใช้เงินดาวน์นะครับดาวน์ประมาณ 50,000 นะครับแล้วก็ส่งประมาณเดือน 4,000 นะประมาณนี้แต่ถ้า budget เงินดาวน์อยู่ในงบนะครับสำหรับท่านที่ต้องการซื้อแบบไฟแนนซ์นะก็ไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับผมนะครับคันนี้ขายอยู่199เองนะครับอ่ะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนมีรถรอรีวิวอีกหลายคันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมกันจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ